กลยุทธ์ที่ สิบสาม ตีหญ้าให้งูตื่น นี่คือหนึ่งในกลศึกสามก๊กกลยุทธ์ที่มีความหมายถึง หากมีสิ่งใดน่าสงสัยซุกซ่อนอยู่ ก็จะส่งคนไปทำการสอดแนมให้รู้ชัด เมื่อได้ข่าวคราวของฝ่ายศัตรูแล้ว ค่อยนำกำลังบุกเข้าโจมตีที่เรียกว่า สงสัยพึงแจ้งสังเกตจึงเคลื่อนนั่นเอง ตัวอย่างจากวรรณกรรมสามก๊กมีดังนี้ค่ะ ในการรบของขงเบ้งและโจโฉ เมื่อทั้งสองฝ่ายตั้งค่ายกำลังทหารยันกันอยู่คนละฟากฝั่งแม่น้ำขงเบ้งได้ให้จูล่งนำกำลังทหารส่วนหนึ่งพร้อมกลองแตรไปตั้งทัพที่บริเวณเหนือแม่น้ำโดยบอกว่าเมื่อถึงเวลาค่ำขงเบ้งจะส่งสัญญาณ เมื่อสัญญาณดังขึ้น ก็ให้เหล่าทหารเป่าแตรและตีกลอง ส่งเสียงดังเข้าไว้ โดยไม่ต้องนำกำลังทหารออกรบโดยเด็ดขาด ครั้นถึงเวลาเที่ยงคืน ขงเบ้งที่ลอบดูเชิงทหารของโจโฉก็จุดประทัดส่งสัญญาณ จูล่งได้ยินเสียงประทัดก็จัดทหารให้ช่วยกันตีกลองเป่าแตร กระทืบเท้าพร้อมกับร้องส่งเสียงฮึกเหิมทำเหมือนว่ากองทัพกำลังจะบุกเข้าโจมตีทัพโจโฉ ส่วนทหารโจโฉที่กำลังหลับสบายอยู่ เมื่อได้ยินเสียงโหมโรมรันก็ตกใจ นึกว่าจูล่งนำกำลังทหารเข้าโจมตี จึงรีบออกมาเตรียมตัวรับศึก แต่เมื่อไม่เห็นกองกำลังทหารบุกเข้ามา ก็รู้สึกประหลาดใจ ขงเบ้งใช้อุบายนี้ทำซ้ำๆอยู่ สาม วัน สาม คืนทำให้กองกำลังทหารโจโฉไม่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะต้องคอยเตรียมพร้อมรบตลอดเวลา โจโฉถึงกับกลัวว่าทัพทหารจูล่งจะมาโจมตีจริงๆ ขณะที่ทหารของเขาเหนื่อยอ่อน จึงสั่งให้ถอยทัพจากบริเวณฝั่งแม่น้ำไปไกลถึง สามร้อย เส้นหรือประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเลยทีเดียว ขงเบ้งที่ดูเชิงการรบของทหารโจโฉก็เห็นท่าว่าโอกาสดีมาถึงแล้ว จึงให้เล่าปี่ข้ามแม่น้ำไปตั้งค่ายอีกค่ายหนึ่ง และนำกำลังทหารตีกระหน่ำกองทัพของโจโฉทั้งสองฝั่งจนแตกพ่าย และนี่คือกลยุทธ์ตีหญ้าให้งูตื่น ที่ขงเบ้งนำไปใช้จนประสบความสำเร็จ ในการฉวยโอกาสสังเกตกองกำลังทหารของศัตรู และหาช่องโหว่ในการโจมตีทัพของโจโฉจนแตกพ่ายได้ในที่สุด